สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ผู้หญิงอย่างคุณที่ถูกตราหน้าว่ามีมารยาร้อยเล่มเกวียนก็ยังต้องอายเมื่อเทียบกับมารยาของผู้ชายบางคน โดยเฉพาะเวลาที่พวกเขาต้องการแอ๊บโสด หากไม่อยากตกเป็นเหยื่อให้คุณผู้ชายหลอก ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 มารยาของผู้ชายที่จะใช้ตอนแอ๊บโสดนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน หรือคุณกำลังเผลอคบกับคนที่แอ๊บอยู่หรือเปล่าตามไปดูกันเลยครับข้อที่ 1 บอกว่าคิดถึงแต่ไม่มาหา ผู้ชายที่ชอบบ่นว่าเหงาบ่นคิดถึงคุณบ่อยๆ แต่กลับไม่เคยหาเวลามาเจอกัน ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆ ก็อ้างว่าไม่ว่างตลอด ไม่ว่างจริงๆ หรือแอบซุกใครไว้ที่บ้านกันแน่ครับ ข้อที่ 2 อยู่ต่อหน้าไม่เคยแตะโทรศัพท์เหมือนจะดีนะครับที่เขาจดจ่ออยู่กับคุณ แต่บางทีก็ดูแปลกๆเกินไปหน่อย หากเวลาที่อยู่ด้วยกัน คุณแทบไม่เคยได้เห็นเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย เวลามีสายเข้าก็ต้องหลบไปคุยไกลๆ เหมือนมีบางอย่างปิดบังไว้ และไม่อยากให้คุณรู้ครับ ข้อที่ 3 ปากหวานก้นเปรี้ยวหากเจอกับผู้ชายปากหวานให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเจ้าชู้แน่ๆ หากเขาชอบพูดว่ารักคุณคนเดียว มีคนคนเดียว ไม่เคยยอมให้ใครเท่าคุณ ส่วนใหญ่แล้วคนที่พูดแบบนี้มันไม่ได้คิดอย่างที่พูดกันหรอกครับ แต่เป็นการพูดเพื่อเอาใจทำให้คุณตายใจ เมื่อไหร่ที่คุณจับได้ รับรองว่าเจ็บจี๊ดแต่ถ้าหากโชคดี คุณอาจจะได้เจอคนที่คิดแบบที่พูดจริงๆ ก็เป็นได้ครับข้อที่ 4 ตีเนียนมีของใช้สีหวานหวานถ้าหากคุณบังเอิญไปเจอของใช้สีหวานหวานอย่างเช่นตุ๊กตามุ้งมิ้งน่ารักอยู่ในบ้านอยู่ในรถหรือเป็นลวดลายของใช้ต่างๆของผู้ชายแมนๆอกสามศอกที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช้ของแนวนี้ถ้าหากเขาไม่ได้แอ๊บแมนก็คงเป็นเพราะแอ๊บโสดและคนที่จัดแจงซื้อของทุกอย่างก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คงจะเป็นตัวจริงของเขานั่นแหละครับข้อที่ 5 ติดต่อยากมากประหนึ่งว่าคุณกำลังคบอยู่กับสายลับต้องอำพรางตัวอยู่ตลอดเวลาติดต่อได้ยากมากโทรไปก็ปิดเครื่องโทรติดก็ไม่รับสายแต่ได้รับการติดต่อกลับก็ต่อเมื่อเขาอยากจะติดต่อท่าทางลับๆล่อๆแบบนี้หลบใครมาโทรหรือเปล่าครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 5 มารยาของผู้ชายที่จะใช้ตอนแอ๊บโสดจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาหากคนที่คุณกำลังคุยหรือกำลังคบอยู่มีพฤติกรรมน่าสงสัยแบบนี้จับตาดูให้ดีก่อนที่คุณจะกลายเป็นตัวสำรองแบบไม่รู้ตัวครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ